พี่จอยคะโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่พบได้มากในผู้สูงอายุนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยยาที่ใช้ก็อาจนำมาซึ่งผลข้างเคียงในอนาคตค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าล่าสุดนี้เองค่ะ นักวิจัยไทยสามารถไปคว้ารางวัลนะคะน้องชมพู่และเป็นเวทีระดับโลกด้วยค่ะ
ค่ะ
ในการวิจัยยาตัวช่วยจากสมุนไพรเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
โรคไตเลือดเป็นพิษ เป็นผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการรับประทานยารักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่ามีข่าวดีมาบอกผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีการวิจัยนะคะที่นำสารสกัดจากพืชสมุนไพรไทยนั้น มาทำเป็นยารักษาโรคเบาหวาน โดยไม่มีผลข้างเคียงด้วยแหละค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของดรคนเก่งคนนี้ ดรจริยาค่ะ
เราจะรู้ว่าปัจจุบันนี้ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานในเมืองไทยเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะรวมถึงทั้งทั่วประเทศทั่วโลกเลยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเราก็เลยมีการพัฒนาสมุนไพรขึ้นมาเพื่อช่วยในการรักษาผู้ป่วยทางด้านโรคเบาหวานนะคะ ค่ะก็คือจะเป็นองค์ประกอบระหว่างมะขามป้อมเกากี้ราสเบอร์รี่พวกนี้ค่ะ
ครับก็เป็น
คือที่อาจารย์อาจารย์วิจัยมาก็คือมีมะขามป้อมกับที่ราสเบอร์รี่สามอย่างแค่นี้สามอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ สามอย่างเป็นองค์ประกอบหลักๆของเราที่นำมาใช้
แต่จริงมีเยอะกว่านี้อีกแต่ไม่บอกบอกไม่ได้
ใช่
อืม <laughs> ฮะ
นะ เป็นความลับอันนี้คือแต่หลักๆ
หลักๆ
ครับ
นะคะ
เท่านี้
ซึ่งซึ่งสามอันนี้มันมีมีการศึกษามาก่อนแล้วไหมคะว่ามันลดน้ำตาลได้หรือยังไง
คือคือมันมีการศึกษาแยกกันมาก่อนอย่างเช่น
ค่ะ
อืม
ว่ามะขามป้อม
ค่ะ
เรารู้ว่ามีวิตามินซีรักษาหลอดเลือดได้ดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเรานำมาใช้เนี่ยเราพบว่า combination ของทั้งสามอันเนี้ยช่วยทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
อืม
สามารถลดน้ำตาลได้
อืม
ได้ดีขึ้นค่ะ
ด้วย ค่ะนั่นก็เป็นที่มาของ
ครับ อืม
สามอย่างนี้
ใช่นะครับทีนี้ว่าเนี่ยคือใช้คำว่าเป็นนวัตกรรมเลย
บวกอื่นๆ
ใช่
นะครับทีนี้ว่าพอพูดใช้คำว่านวัตกรรมเนี่ยมันมันมันต้องมีความล้ำมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็มันพัฒนาขึ้นมาได้เมื่อไหร่แล้วก็มีรางวัลอะไรบ้าง
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราแค่
ครับ
สกัดสมุนไพรแล้วอัดแคปซูลเนี่ยมันก็จะธรรมดาเกินไป
อืม ครับ
เราก็เลยมีการพัฒนาตัวแคปซูล
ค่ะ
อืม
โชว์ขึ้น
ครับ
ค่ะ
ตัวแคปซูลขึ้นมาก็คือว่ามีการส่วนผสมของผงบุกเข้าไปเพื่อช่วยทำให้เกิดการปลดปล่อยได้อย่างช้าๆนะคะ
อืม ครับ ฮะ
ค่ะแค่เกิดเป็น slow release เกิดขึ้นเป็นนวัตกรรมก็คือช่วยในการ ทำให้เกิดการปลดปล่อยตัวยาได้อย่างช้าๆมีคน
ครับ
ใช่ไหม
เคยถามว่าถ้าเกิดเอา
เอาวันนี้กรอกปากได้ไหมอาจารย์
ได้ไหมไม่ <laughs> ก็คือทานได้เหมือนกันแต่ว่าไอตัวนวัตกรรมของเราอยู่ที่แคปซูล
อืม
แคปซูลด้วยคือ
อ่า
ใช่
ครับ
เม็ดนอกจากผงด้วยคือแคปซูลด้วยนะคะ
แคปซูลด้วยใช่
อืมครับ
แล้วก็กินยังไงคะอาจารย์ที่อาจารย์วิจัยมา
ก็คือว่าสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานทั่วไปเนี่ยก็ทานประมาณสักสองเม็ดหนึ่งเม็ดตอนเช้าหนึ่งเม็ดตอนเย็น
พอกรีดผมครั้งที่สองแล้วคุณหมอก็บอกผมว่าต้องตัดขาแล้วครับ
ครับ
พี่พงษ์พัฒน์นี่ป่วยเป็นเบาหวานมาประมาณ
สิบกว่าปีครับสิบสองปีประมาณครับ
สิบกว่า สิบสองปีเป็นเบาหวานสิบกว่าปีเนี่ยช่วงวิกฤตที่สุดเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นบ้าง
ผมเป็นแผลที่เท้าครับเมื่อเดือนตุลาแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าผมน้ำตาลสูงตอนนัดที่วัดนั่นประมาณ สามร้อยสี่สิบ ต้องนอนโรงพยาบาลเลยครับ กลับบ้านไม่ได้เป็นผู้ป่วยใน
ค่ะ แล้วแผลหายไหมคะ
ไม่ครับ
มันเป็นยังไงคะ
หมอก็ทำแผลผมแล้วก็เปิดแผลอย่างเงี้ยครับ แล้วบอกว่าผมน้ำตาลสูงแล้วก็ติดเชื้อต้องอยู่รักษาดูอาการไปก่อน พอผมอยู่ได้
อืม
สามสี่ วันคุณหมอก็กรีดเพื่อเอาหนองออกครั้งที่หนึ่งนะครับ พอกรีดผมครั้งที่สองแล้วคุณหมอก็บอกผมว่าต้องตัดขาแล้วครับ เพราะผมเป็นเยอะ
แต่อย่างของคุณหมอจริยาบอกว่าตัวอาหารเสริมตัวนี้ก็ผ่านการทดลองกับกลุ่มผู้ที่เป็นเบาหวานด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราได้รับทุนวิจัยเพิ่มเติมจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะทุน
อ๋อ
TED Fund มาให้ทำ clinical trial ในผู้ป่วยค่ะ
เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์คะ
คือเราได้พัฒนาสูตรตำรับนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อดูแลเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานค่ะ โดยเฉพาะค่ะ
อืม อาจารย์ส่งผลงานชิ้นนี้ไปประกวดด้วยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าได้เหรียญทองนี้ได้จากที่ไหนแล้วก็เรียกว่ารางวัลอะไรคะอาจารย์
ประกวดค่ะ ใช่ค่ะ คือนวัตกรรมที่ได้เนี่ยก็คือเราได้เหรียญทองจากงานประกวดงานที่เจนีวาค่ะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครั้งที่ สี่สิบห้า คือเขาจัดเป็นประจำทุกปี
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องมาปีเนี้ยที่ไปเนี่ยเป็นปีที่ สี่สิบห้า โดยเราได้ชูจุดเด่นของอาหารเสริมก็คือว่าเป็นการต้านการอักเสบในระดับเซลล์เลยนะคะก็คือเป็นต้นตอของการเกิดโรคเบาหวาน
อืม
รวมถึงเราได้มีนวัตกรรมในการปลดปล่อยตัวยาอย่างช้าๆค่ะ เป็นการพัฒนาขึ้นมา
อันนี้คือเป็นในกลุ่มของอาหาร
ใช่ผลิตภัณฑ์ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ยาใช่ไหมฮะอ้าวและพี่พงษ์พัฒน์ขออนุญาตนะรอดมาได้ยังไงฮะ
หมอสั่งตัดขาผม ผมก็เหมือนคนตาบอดแล้วเนาะ หาวิธีรอดผมก็ดูในโทรศัพท์ครับ ดูใน YouTube แล้วก็เห็นอาจารย์เนี่ยแหละพูดบอกว่าเรารักษาเบาหวานเราต้องรักษาที่ต้นเหตุ ผมก็ มั่นใจเลยผมเหมือนกับเห็นแสงสว่างครับ ผมต้องสั่งยาตัวนี้มากิน ไม่งั้นผมโดนตัดขาแน่ๆ
อืม
พอทานยาได้ห้าวันคุณหมอก็มาดูอีกทีหนึ่งก็บอกว่าขอแสดงความดีใจกับคุณลุงด้วยนะไม่คุณลุงไม่ต้องโดนตัดขาแล้ว เพราะแผลคุณลุง
ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นครับ และน้ำตาลในเลือดก็ต่ำลง
อืม
ผมทานวิธีแต่ผมไม่ได้บอกหมอนะครับว่าผมทานวิธีผมเขาห้ามครับ หมอโรงพยาบาลจะห้ามเราทุกอย่างที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของโรงพยาบาล
อืม
ผมก็เอาสุกแล้วก็แอบกินนะครับ
อืม
ถ้าผมรักษาตามที่หมอบอก ผมเห็นเพื่อนๆ แล้วก็คนที่อยู่รอบเตียงทุกคน